อาจารย์ท่านสุดท้ายนะคะของรุ่นที่สามนะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์อมรค่ะ เพราะว่าของกลุ่มอาจารย์อมรในรุ่นที่สามเนี่ยมีหนึ่งท่านนะคะ ก็คือคุณแบม คุณวัฒนา
ค่ะกับสวัสดีทุกท่านนะคะที่อยู่ในอาสมสุยตานะคะแล้วก็กับสวัสดีท่านอาจารย์สมหวังแล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านนะคะสวัสดีอาจารย์อมรค่ะแล้วก็คุณครูเปรี้ยวนะคะ ก็ <laughs> แบมค่อนข้างมีโอกาสดีค่ะที่ได้เข้าคอร์สของกลุ่มสักแต่ว่าของอาจารย์อมรรุ่นที่สามนะคะก็ก็ขออนุญาตพูดในในส่วนระยะเวลาหนึ่งเดือนเลยนะคะละกันนะคะคือเนื้อเนื้อเลยนะคะก็คือตอนที่อยู่ในในกลุ่มอะค่ะสัปดาห์แรกเนี่ยอาจารย์เนี่ยจะให้ให้แบมเนี่ยคือเหมือนกับว่ารู้เหมือนมีเจตนาค่ะคือกลับมารู้ก่อน รู้แล้วก็รู้เฉยๆนะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง วิค่ะแล้วก็ ปล่อยไปเลยนะคะอาจารย์ก็จะสอนแบมอย่างนี้ค่ะแบมก็จะมีไอ item ของแบมเป็นตัวนับอะค่ะว่าพอกลับมารู้แล้วแบมก็จะกดหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งแล้วก็ทุกวันเนี่ยก็จะมีการส่งให้กับอาจารย์ค่ะ ซึ่งแรกๆเนี่ยพอเรามีเจตนาค่ะแรกๆมันจะรู้สึกอึดอัดก่อนแต่ว่าคือด้วยด้วยความว่าโอเคมันเป็นโจทย์ที่อาจารย์ให้มาแล้วแบมก็มีความเชื่อมั่นศรัทธาค่ะว่าสิ่งที่อาจารย์ ให้ทำเนี่ย มันต้องเป็นประโยชน์แล้วก็เห็นผลนะคะแบมก็ทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วแต่ว่าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์พิจารณาดูแล้วอุปสรรคของแบมค่ะก็คือพอแบมกลับเหมือนพอกลับสมมุติแบมกำลังหยิบแก้วน้ำค่ะพอแบมเอ้ยต้องกลับมารู้ปุ๊บ มือแบมไม่ยอมหยิบแก้วน้ำต่อค่ะทีแรกหยุดไปด้วยหนึ่งสองพอผ่านไปสองวิค่อยวางแก้วอันนี้เป็นอุปสรรคแรกค่ะที่เจอแต่ว่าพอผ่านไปสักสามวันค่ะเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ปรึกษาอาจารย์ค่ะก็ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็หยิบไปเลยก็ได้นี่นะไม่เห็นต้องแบบว่า หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็โอเคทำไป พอมาได้คุยไลน์กับอาจารย์ค่ะอาทิตย์ที่สองนะคะเราก็จะมีการประชุมกันอีก อาจารย์ก็จะถามว่าโอเคเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบมก็บอกอาจารย์คะมันก็ รู้บ้างหลงบ้างทีนี้อาจารย์ก็จะถามแบมค่ะอ้าวเนี่ยมันจะมีวันหนึ่งนะที่คุณแบมรู้แค่ยี่สิบกว่าครั้งเองเกิดอะไรขึ้นวันนั้นค่ะคือวันนั้นอาจารย์ก็จะถามเลยแบมบอกอ๋อพอดีเนี่ยแบมมีหน้าที่การงานในการติดต่อประสานงานกับลูกค้าค่ะ คือมันค่อนข้างที่จะการที่รับลูกค้าหลายท่านพร้อมกันแล้วก็ต้องมีการตอบผ่านโทรศัพท์แบมบอกอาจารย์แบมไม่รู้เรื่องเลยค่ะหลงไปเลยค่ะไม่รู้ไม่ได้กดเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นอาจารย์เขาก็แนะนำค่ะว่า งั้นคุณแบมถ้าลูกค้าหันหลังอ่ะคุณแบมกลับมารู้ทีนึงสิรู้แบบสั้นๆก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคก็โอเคก็เป็นเป็นโจทย์ต่อไปนะคะที่ที่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอ อ่าอาจารย์ก็ก็จะสอนค่ะเรื่องอ่าพอสัปดาห์ที่สามเนี่ยอาจารย์บอกว่าทีเนี้ยให้คุณแบบรู้ตามความเป็นจริงนะคือเหมือนกับรู้ไปเลยรู้แบบว่าไม่ต้องแบบ รู้แล้วก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอสัปดาห์ที่สามเนี่ยก็ก็มี มีมีเรื่องราวมาหาอาจารย์อีกว่าอาจารย์คะเนี่ย พอดีเนี่ยแบมมาตั้งโจทย์กับตัวเองคือสังเกตว่าเออสังเกตถึงความไม่พอใจค่ะอาจารย์อาจารย์บอกว่าพอมีอะไรมากระทบให้ให้สังเกตนะว่าว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจารย์มาแบมไม่พอใจค่ะอาจารย์แบมก็รู้สึกว่าเอาแล้วสายตาเรามันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกไม่พอใจมีอาการอยู่ที่หัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เล่าให้ให้กับอาจารย์ฟัง นะคะแต่ว่าอาจารย์ก็บอกว่าเออ จริงๆแล้วก็มีการอธิบายละเอียดว่าคือคุณแบมเห็นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจารย์ก็ให้คำปรึกษาแล้วช่วงระหว่างที่ที่แบมอ่าอยู่ในคอร์สอะค่ะก็จะมีอาการแบบแปลกๆหลายๆอย่างค่ะก็ได้ได้ปรึกษากับอาจารย์อย่างเช่นมันมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะที่ที่แบมเนี่ยนอน คือนั่งอยู่ในรถอะค่ะรอลูกค้าแล้วทีนี้เหมือนรู้สึกเหมือน อาการเหมือนมันมีความตัวโยกค่ะอันนี้เป็นเป็นครั้งแรกแล้วก็แล้วก็ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะตัวโยกจนรู้สึกว่าที่แรกเราก็แบบเออสักแต่ว่าเออมันมีปฏิกิริยาอะไรก็ก็ช่างมันไปค่ะจนแบบอีกรอบนึง ก็เอาละทีนี้มีการปรุงแล้วเอ๊ะแผ่นดินไหวหรือเปล่ามันก็ลุกขึ้นมานั่งค่ะลุกขึ้นมานั่งเอ๊ะแผ่นดินเอ้าไม่ใช่ก็เลยตรงเนี้ยค่ะก็เลยได้ปรึกษากับอาจารย์อีกว่าอาจารย์บอกเออมันมันก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปใส่ใจนะอาการอ่ะอาจารย์เขาก็อธิอาจารย์ท่านจะอธิบายละเอียดในในทุกอย่างที่คือระหว่างการปฏิบัติอะค่ะเราจะมีการหลงอยู่แล้วหลายๆอย่างแล้วก็มีความลังเลสงสัย นะคะว่าเออถูกหรือผิดอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เลยแต่ก็ได้ท่านอาจารย์อมรนะคะคอยคอยอ่า ช่วย พอสัปดาห์สุดท้ายค่ะสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย มันค่อนข้างหินนิดนึงค่ะว่า คือเหมือนกับว่า อ่าแบมเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราตัวเองก็ฝึกมาขนาดนี้แล้วนะทำไมเนี่ยเราถึง ไม่ยอมรู้เฉยๆตั้งแต่ครั้งแรกคือเหมือนกับว่า ทำไมคนมาพูดทำไมเราไม่เฉยทำไมเราต้องโกรธด้วยค่ะอันนี้ก็ก็เป็นความหลงระหว่างระหว่างฝึกเหมือนกันนะคะ แล้วก็พยายามแล้วก็ไม่พูดกับอาจารย์ด้วยนะคะว่าอาจารย์เนี่ยแบบอย่างเงี้ยมันก็ไม่พูดจนกว่าจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก็รู้สึกว่าทำไมไม่นิ่งไม่เฉยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการพยายามกดข่มตัวเองนะคะว่าพอเวลาไม่พอใจก็ฮึบแล้วก็หยุดคือเป็นการแทรกแซงธรรมชาติค่ะก็คืออันนี้ก็มารู้ทีหลังพอพูดคุยกับอาจารย์นะคะว่าเออเนี้ยคุณแบมแทรกแซงธรรมชาติอยู่นะจริงๆแล้วทุกอย่างมันก็สามารถที่จะ เกิดขึ้นได้คือขอให้มองเห็นแค่นั้นนะคะ ก็ช่วงระหว่างที่อยู่ในคอร์สกับอาจารย์ก็ถ้าถามว่าณวันนี้อะค่ะคือ แต่ก่อนเนี้ยแบมเคยฟังว่าโอเคใช้ใช้สมองเข้าใจนะคะว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา อ่าไม่มีอะไรเป็นของเราเข้าใจโดยสมองนะคะผ่านความคิด แต่ตอนเนี้ยแบมเข้าใจโดยจิตจิตแท้ๆแล้วค่ะว่า อ่าร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ของเราแล้วก็มันไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆนะคะแล้วก็ เสียงสั่น ค่ะแล้วก็ ตอนนี้ที่ที่เปลี่ยนเห็นเห็นเลยอะค่ะว่าจากอาทิตย์แรกอะที่แบมไปเจอลูกค้าแล้วแบมแบบโหหลงไปหมดเลย ลูกค้าพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือคือรู้ไม่ไม่หลงนะคะเวลาอยู่กับลูกค้าก็คือหนึ่งสองสามสี่ไปเลยคือหนึ่งสองสามจบไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่กลับไปแล้วก็คือสี่ห้าหกไปเลย บางทีถ้าแต่ก่อนเราแบบพอแบบมาอยู่อยู่ที่สี่แล้วบางทียังกลับไปที่หนึ่งไปย้ำคิดย้ำทำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือดีขึ้นมากๆค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
คือจริงๆอ่ะไม่ต้องถามแล้วเพราะว่าแบบน้องน้องแบมเล่าละเอียดเลยนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้สรุปนิดนึงแล้วกันว่า หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยใน โครงการต่อยอดเนี่ยนะคะ มันเป็นประโยชน์ยังไงอยากให้เชิญชวนด้วยเพราะว่าตรงเนี้ยเท่าที่ฟังเนี่ยรู้สึกดูจากหนึ่งสองสามสี่แล้วไม่กลับไปนะมันมันมันไม่ต้องแล้วอะนะมันมัน
ค่ะ
มันเข้าใจมันเข้าถึงแล้วเนาะนะคะเมื่อก่อนยังแค่สมองแต่ตอนนี้นี่มันเข้าถึงด้วยใจละ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็จะบอกว่าสิ่งที่ที่แบมเห็น ชัดๆเลยค่ะก็คือเอาง่ายเรื่องกับการอาชีพแบมละกันค่ะด้วยความที่เราเนี่ยต้องเจอกับลูกค้าค่อนข้างเยอะแล้วอาชีพบริการเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยก็ ถ้าเข้าใจง่ายๆเราก็ต้องเหมือนเห็นลูกค้าเป็นพระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะคือเราอาจจะต้องรองรับอารมณ์ลูกค้าหรือว่าใครหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะ คือแต่ก่อนเนี่ยคือแบมก็รู้สึกว่ามีตัวตนอยู่เฮ้ยคุณมาพูดอย่างนี้ได้ไงคุณเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมีการเหมือนงานประสานมาเข้าเยอะๆเนี่ยเราก็เหมือนกับ ส่งจิตไปจับคนโน้นทีไปจับคนนี้ทีแล้วคือปัจจุบันนะคะมันก็ไม่มีอะไรที่แบบทำได้ดีหรือเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนเนี้ยคือแบบสามารถที่จะรับมือกับงานที่หลายๆชนิดหลายๆอย่างที่ที่เข้ามาพร้อมๆกันอย่างเงี้ยค่ะได้ดีขึ้นแล้วก็รวมถึงนอกจากมุมมองของงานนะคะก็จะมีในมุมมองของครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเราก็ รู้สึกว่าการคาดหวังของครอบครัวเนี่ยเราคาดหวังกับสามีน้อยลงหรือว่าคาดหวังกับลูกน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะคือเราเข้าใจธรรมชาติทุกอย่าง ว่าเออมันมันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นของเราแล้วก็คืออะไรที่มันอะไรที่มันเป็นทุกข์อะค่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าควรที่จะทำไงต่อไปนะคะพอพอเราได้รู้สึกว่าเหมือนการที่เรามีมีธาตุรู้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้ได้ชาร์จแบตตัวเราอยู่ตลอดนะคะเหมือนเรามีโล่ป้องกันที่ดีนะคะมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่มีความสนใจบอกว่าเออวันนี้มันมันได้ผลจริงๆกับการที่แบบคือทุกท่านอาจจะเห็นแบมในในหลายๆคลิปนะคะที่ดำเนินรายการธรรมะแต่ว่า ถามว่าเราเข้าใจโดยสมองกับ การเข้าใจโดยจิตอะค่ะ จริงๆมันมีความมันมีความแตกต่างกันนะคะ คือถ้าเราเข้าใจโดยสมองเนี่ย ตอนที่เรามีสติดีๆ เราโดนกระทบเบาๆอะเราเข้าใจค่ะ แต่พอเรากระทบแรงๆอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เข้าใจโดยจิต คุณก็จะหลุดไป มันก็จะมันก็เหมือนกับเป็นแค่โล่บางๆอะค่ะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้เลยค่ะ ก็ก็อยากเชิญชวน <laughs> เชิญชวนค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเอ่อเรียนเชิญอาจารย์อมร เพราะว่าเท่าที่น้องแบมเมื่อกี้ เล่ามาเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ก็ละเอียดเนาะเป็นเป็นวีคเป็นวีคหนึ่งสองสามสี่อยากให้รบกวนอาจารย์ช่วยเล่าเทคนิคคร่าวๆในแต่ในแต่ในแต่ละวีคที่ทำให้ตั้งแต่เริ่มต้นต้น ต้นเดือนที่เราเริ่มประชุมกันเนี่ยแล้วเราจนถึงสุดท้ายเนี่ยในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละวีคแต่ละวีคมีเทคนิคเอ่อคร่าวๆง่ายๆยังไงบ้างอะคะ
อืม ครับฮัลโหลก็ ขอเสริมคุณแบมสองประเด็นละกันก็คือ อ่าในวีคแรกที่ผมบอกว่าให้ให้มีตัวตนในการเข้าไปเข้าไปรู้ อ่ะถามถามว่าเออทำไมต้องมีตัวตนเพราะว่าถ้าถ้าเราฟังคนอื่นพูดอ่ะคนอื่นก็จะบอกเฮ้ยทำอย่างนี้มันมีตัวตนดิคุณคุณต้องไม่มีตัวตนถามว่าคุณไม่มีตัวตนแต่แรกได้เปล่าไม่ได้เพราะว่ามันต้องเกิดกระบวนการอย่างหนึ่งเพื่อสลายตัวตนไปก่อนคุณจะต้องเหมือน เออสั่งตัวเองไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่สั่งนั่นคือคุณไม่ทำอะไรเลยคุณคุณเหมือนก็เหมือนเดิมอ่ะคุณปล่อยไปตาม กระแสกระแสแห่งความหลง อ่าเมื่อเมื่อคุณไม่ได้ทวนกระแสกลับมาเนี่ยมันก็จะ หมุนวนไปวนไปเรื่อยๆวนไปก็อ่าตายไปก็กลับมาที่เดิมดังนั้นมันจึงต้องมีอะไรจุดประกายหรือจุดประเด็นเพื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือเรา จริงๆการการที่เราบอกว่าเรามีตัวตนน่ะจริงๆมันก็คือตัณหาอย่างหนึ่งเพราะว่าเราอยากจะหลุดพ้น เราต้องใช้ตัณหาตัวเนี้ยเพื่อผลักดันตัวเองไปสู่ความความหลุดพ้นทีนี้ ถามว่าเออเวลามีตัณหาขึ้นมาเนี่ยอ้าวก็บอกเอ้ยมีตัวตนก็มีตัณหาอ่ะถูกต้องมันมีตัณหาแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณเข้าถึงสภาวะของธาตุรู้ที่เป็นสภาวะวิสังขารที่ไร้ตัวตนเนี่ยตัณหาคุณน่ะจะถูกลดทอนไปจนสุดท้ายแบบตัณหาคุณจะถูกแยกออกไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะทีนี้บอกว่า เออผมก็บอกว่างั้นงั้นคุณมีตัวตนไปก่อนคุณมีตัวตนในการกลับเข้ามารู้อ่ะผมจะบอกว่าเออคุณ คุณท่องไปเลยแบบ วีคแรก ถ้าถ้าแบบไม่ได้ไม่ได้นึกขึ้นมาว่าเราอยู่ในคอร์สนี้หรือเราปล่อยปละละเลยเฉยเฉยไปเรื่อยๆเออสบายสบายนั่นนั่นคือคุณคุณก็จะไหลไปตามกระแสกระแสแห่งความหลงที่ที่พาไปเกิดใหม่อ่ะแต่ถ้าเกิดมีอะไรที่จุดประเด็นขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยฉันอยู่ในคอร์สนี้ว่ะฉันต้องกลับมารู้นั่นนั่นคือแบบเหมือนเป็นการสั่งตัวเองให้ให้ ให้ทวนกระแสแล้วอ่ะแต่ทวนกระแสเนี่ยยังมีตัวตนอยู่เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราพูดขึ้นมาเราสั่งการขึ้นมานั่นคือตัวธาตุรู้กับไอ้ตัวที่เราสั่งอาการปรุงแต่งเนี่ยมันมันไปจับกันแน่นอน อ่ามันเป็นตัวตนแบบยึดกันอยู่แล้วตามธรรมชาติที่เขาเซตมาแต่ว่าเมื่อไหร่ที่จบการสั่งการผมจะบอกว่าเมื่อไหร่จบการสั่งการปุ๊บคุณจะต้องกลับมารู้เฉยๆให้อยู่กับความรู้สึกเฉยๆที่ไม่มีภาษา ไม่มีเรื่องราวอ่ะมันมันเหมือนคล้ายๆแบบ เวลาดูหนังใช่ไหมเวลาดูหนังปุ๊บ ถ้าเป็นหนังมาเวลอ่ะพวกซูเปอร์ฮีโร่อ่ะพอจบปุ๊บก็จบอ่ะพอจบปุ๊บก็บอกอย่าเพิ่งลุกไปไหนเดี๋ยวมี end credit ต่อใช่ป่ะผู้คนก็จะนั่งรออ่าอันอันนั้นคือยังยังไม่ได้จบจริงเพราะว่าหลังจากคำว่า the end ปุ๊บยังมีเรื่องราวต่อให้ให้ทุกคนทุกคนตามอ่ะพอพอไอไอ end credit จบมันจะเป็น end credit ที่แบบเหมือนพูดโปรยไปต่อว่าเออเดี๋ยว episode หน้าจะเป็นอะไรใช่ไหมแต่พอมันจบ end credit อันเนี้ยคือจบจริงนะคือมันจะไม่มีเรื่องราวต่อมันจะแบบมันจอจะดำมืดแล้วก็ ไม่ไม่มีพูดถึงอะไรต่อมันก็ทุกคนลุกจากโลงก็คือนั่นคือจบจริงคือไปสู่สภาวะตรงนั้นไอ ไอก่อนไอตรงก่อน end credit เนี่ยมันจะเป็น เป็นคล้ายๆถ้าเปรียบเทียบคือเราก็พูดว่าเออสั่งตัวเองเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องกลับมารู้เสร็จเมื่อไหร่ที่ จบตรง end credit ปุ๊บก็คือจบคืออยู่ในความรู้สึกเฉยๆที่ไม่มีเรื่องราวต่ออ่ะตรงนั้นคือการแบบเหมือนสลายสลายตัวยึดเกาะไปละอ่ะตัวตัว อาการปรุงแต่งก็ถูกสลายถูกทิ้งไปก่อน อ่ะนั่นคือการแบบคล้ายๆดึงตัวธาตุรู้ที่ออกออกจากอาการปรุงแต่งทีละครั้งทีละครั้งอ่ะนั่นนั่นหมายความว่าเวลาเราเรากลับเข้ามารู้เราสามารถมีตัวตนได้แต่พอถึงจังหวะที่เราใช้ประโยชน์จากการการสั่งการแล้วเราต้องสลายเขาทิ้งต้องหลุดออกมาอ่ะหลุดด้วยความรู้สึกเฉยๆ ก็คือรู้แล้วจบด้วยความรู้สึกเฉยๆอ่ะหรือรู้เฉยๆไปนะ นั่นคือการค่อยๆถอดถอนตัวที่เรายึดเกาะก็คือความคิดอารมณ์ความรู้สึกอาการปรุงแต่งอ่ะหลุดออกมาค่อยๆหลุด อ่ะนั่นนั่นถึงแบบวีคแรกผมผมบอกว่าเออสั่งไปเลยแล้วสลายไปสลายทิ้งอ่ะค่อยๆดึงออกดึงออก อ่ะทีนี้พอดึงออกไปเรื่อยๆปุ๊บพอวีคที่สามที่คุณแบมบอกว่าเออเขาเข้าใจว่าเออ ความคิดอารมณ์ความรู้สึกหรือร่างกายไม่ใช่ตัวเราจริงอันนั้นอ่ะคือเกิดจากเกิดจากกระบวนการของวีคแรก อ่ะถ้าถ้าวีคแรกถ้าถ้ายัง ยังไม่ยังไม่ไม่ได้เริ่มใช่ไหมมันจะเป็นการใช้ความคิดเป็นการแบบฟังเข้ามาเฮ้ย ร่างกายไม่ใช่เราความคิดไม่ใช่เราเออแล้วเราก็ท่องท่องท่องแล้วก็พยายามเหมือนใช้ความคิดสะกดจิตตัวเองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะเนี่ยเราคิดให้มันไม่ใช่อ่าแต่ว่าพอเดินไปสักสามวีคปุ๊บเราจะรู้ว่า เฮ้ยมันไม่ใช่จากจากจิตที่เขาบอกจากจิตคืออะไรคือการที่เราสลายตัวตัวความคิดอารมณ์ความรู้สึกทิ้งไป อ่าพอสลายไปปุ๊บ ตัวความคิดอารมณ์ความรู้สึกอ่ะก็จะถูกแยกออกจากตัวธาตุรู้ เพราะไอ้ตัวตัวเนี้ยคือตัวตัวที่แบบเป็นตัวสร้างเรื่องราวเขาสร้างเรื่องราวว่านี่คือความคิดของเรานี่คือความรู้สึกของเรา หลังจากที่เขาสร้างเรื่องราวความคิดของเราและความรู้สึกของเราแล้วเขาก็ยังไปสร้างเรื่องราวว่าเฮ้ยนี่คือกายเราอะอะไรเงี้ยเมื่อไหร่ที่เราถูกเมื่อไหร่ที่ตัวธาตุรู้ถูกแยกออกมาจากไอ้ตัวตัวความคิดอารมณ์ความรู้สึกพวกนี้ มันจะไม่มีเรื่องราวว่านี่คือร่างกายของเราเขาถึงรู้สึกด้วยจิตว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยนี่วะมันมีแค่ความรู้สึกเฉยๆว่างๆที่ไม่มีเรื่องราวไม่มีความคิดอารมณ์ความรู้สึกและไม่มีคิดต่อไปว่านี่คือกายเรามันถึงถูกแยกออกไปเลยพอแยกออกไปปุ๊บเห็นชัดเห็นบ่อยก็จะรู้สึกว่า นี่คือไม่ใช่ความคิดหรือร่างกายของเราจริงๆนี่ อันนี้คือการเห็นเห็นด้วยจิตหรือเห็นเห็นจากตัวธาตุรู้ ที่ที่เป็นตัวบริสุทธิ์ อ่ะนี่คือแบบจิตจิตเขาจะเริ่มมีสมาธิตั้งมั่นเขาจะเริ่มแยกออกแล้วว่าเอออันอันนี้คือความคิดอันนี้คือ คือความรู้สึกที่เฉยๆความรู้สึกเฉยๆก็คืออยู่กับตัวธาตุรู้นั่นเอง ครับนี่ก็คือเสริมสองเรื่องครับ
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ เออน้องแบมคือที่จะเล่าก็คือการที่แยกแยกออกมาเนี่ยสองสองส่วนเนี่ยนะคะ ก็คือตัวธาตุรู้กับตัวที่ที่เราเห็นน่ะ อันเนี้ยคือหนึ่งเดือนนี้ไหมหรือว่ายังไงแล้วเราเห็นมาก่อนหน้าหนึ่งเดือนแล้วแล้วเรามาค่อยพัฒนาให้มันชัดขึ้นชัดขึ้นหรือยังไง
คือต้องบอกว่าจะมาชัดเจนขึ้นในโครงการของอาจารย์อมรค่ะ ตั้งแต่อยู่ในในคอร์ส เพราะว่าถามว่าเอาง่ายๆเหมือน คือแบมก็อยู่ในอ่าในแวดวง คือได้อยู่กับตั้งแต่ท่านอาจารย์สมหวังมาอบรมที่อ่าอาสมครั้งแรกค่ะ ก็คือได้ฟังตลอด ถ้าเปรียบเสมือนเราก็อ่านหัวข้ออะค่ะ เราก็เข้าใจหัวข้อใหญ่ๆ คือเข้าใจหลัก แต่พอมาอยู่กับอาจารย์อมรนะคะ มันก็เหมือนแบบบทที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความขยายความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะบอกว่าบอกทุกท่านว่าจริงๆแล้วโครงการต่อยอดเนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะอ่ามี เรียกว่ามีประโยชน์มากๆนะคะ ก็อยากให้ให้ทุกท่านดูว่าท่านเนี่ยมีจริตตรงกับอาจารย์ท่านไหนนะคะ เพราะการที่มีครูบาอาจารย์คอยประกบเนี่ยถือว่าเป็นเป็นความโชคดีของของเราทุกคนนะคะ เพราะว่าอยากจะแชร์นิดนึงค่ะว่าช่วงที่ที่แบมอยู่กับอาจารย์อมรนะคะ แบมก็มีหลงหลงหลายอย่าง คือบางครั้งอะค่ะ ก็ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งอาจารย์ถามว่า คุณแบมคุณแบมอะอ่าอะไรนะโล่งโปร่งสบายหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ คุณแบมอยู่กับท่านรู้แล้วโล่งโปร่งสบายไหม แบมโล่งค่ะ แต่แบมไม่โปร่งสบาย แล้วก็ ไม่รู้ด้วยทำไมค่ะ ก็งงนั่งอาจารย์มันไม่โปร่งอะค่ะ อาจารย์ท่านก็ด้วยความเมตตาค่ะ อาจารย์ท่านก็พิจารณาแบมทีละข้อเลย จนเจอค่ะ ได้เจอว่าเออแบมเกิดอะไรขึ้น สรุปคือพอแบมกลับมาอยู่นิ่งๆเฉยๆค่ะ เหมือนจิตอะชอบที่ขออนุญาตใช้คำสมมุตินะคะ จิตชอบอยู่นิ่งๆในห้องค่ะ คือเหมือนกับพอเงียบๆเฉยๆเนี่ยเขาอยู่ในห้อง แล้วเขาชอบมากเขารักสบาย จนรู้สึกว่าตัวเองค่ะหยุดหายใจไปเองคืออาจจะใช้คำว่าหายใจเบาลงหรือว่าหยุดหายใจไปเลยเพราะว่าตรงนั้นน่ะแบมไม่ได้สังเกต ชัดๆว่าแบมหายใจเบาหรือว่าหยุดหายใจค่ะอาจารย์ท่านก็แบบพิจารณาจนเจอปัญหาของแบมเนี่ยค่ะว่าแล้วทีนี้อาจารย์เขาบอกอ่าคุณแบมงั้นเอาอย่างนี้พอคุณแบมมาอ่าเบาๆเออพอมาอยู่กับธาตุรู้แล้ว สังเกตลมหายใจเลย สังเกตลมหายใจ ทีนี้ค่ะมันก็ง่ายคือฟังดูง่ายๆใช่ไหมคะแต่คือบางครั้งแบมติดติดพออาจารย์บอกอ้าวดูเลย ดูลมหายใจปุ๊บตั้งแต่นั้นก็โล่งโปร่งสบายแล้วก็ตาม concept ที่อาจารย์บอกเลยค่ะว่าเออมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เลยคิดว่าเออการที่เรามีครูบาอาจารย์นะคะคือทำให้เราเนี่ยได้ได้เดินไปในเส้นทางที่ถึงปลายทางได้ได้เร็วมากๆนะคะก็ก็อยากแนะนำเพราะว่าอาจารย์ก็แบมแบบว่าพออาจารย์เห็นถึงปัญหาตรงนี้แบมแบบโหอาจารย์แบบละเอียดมากอ่ะอาจารย์ละเอียดถึงขนาดถามว่าคุณแบมหยุดหายใจอ่ะตอนหยุดหายใจหายใจเข้าหรือหายใจออกอยู่ อาจารย์แบบโอ้โหคือแบบโหพิจารณาแบบละเอียดมากๆอ่ะในตัวแบมแบมเลยถือว่าโอ้โห เลยมั่นใจเลยโหอาจารย์ต้องพาแบมไปถึงที่สุดแน่ๆเลยค่ะก็เริ่มจาก ศรัทธาอาจารย์มากๆแล้วเราก็เออพอได้พิสูจน์แล้วมันก็เห็นผลจริงๆนะคะ
ก็ลักษณะของคุณแบมที่ที่หยุดหายใจมันจะเป็นลักษณะเหมือน อยู่กับสมาธิตัวธาตุรู้แหละแต่ว่า เออเหมือนกับว่าพอเราเราเราเฉยๆเราสบายใช่ไหมตัวตัวลมหายใจเนี่ยมันจะกลายเป็นภาระแล้วคือเราไม่อยากจะรู้ไอ้ลมหายใจเข้าออกเพื่อเพื่อให้มัน เพื่อมันอยู่ในความสบายที่นิ่งกว่าเดิมอ่ะตัวตัวมันเลย ตัวไอ้ร่างกายมันเลย shutdown shutdown ไปเองอ่ะพอ shutdown ปุ๊บก็พออากาศไม่มีมันจะเริ่มรู้สึกอึดอัดแล้วอ่ะรู้สึกอึดอัดปุ๊บเราก็เริ่มรู้แล้วเฮ้ยเราหยุดหายใจไปทีนี้เราก็บอกว่าเอองั้นคุณคุณก็แก้ง่ายๆคือคุณก็ทำตามปกติแล้วเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกอึดอัดนั่นแสดงว่าอากาศคุณเริ่มหมดคุณก็กลับมารู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันหยุดหายใจไปแล้วก็หายใจเป็นปกติไปแล้วก็รู้ไปรู้ไปถ้าเกิดอาการอีกก็ก็ทำแบบเดิมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเริ่มปรับสมดุลเอง ครับ
ไม่ไม่แปลกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่แปลกครับไม่แปลก ครับ
โอเค ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของความละเอียดของอาจารย์อมรนะคะ ทุกคนไม่ต้องบรรยายต่อแล้วเนาะว่าเออมันหยุดไปตอนหายลมหายใจเข้าหรือลมหายใจออก อืม ละเอียดขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะบอกว่า อาจารย์ทั้งสามท่านนะคะ อาจารย์มงคล อาจารย์น้อย อาจารย์อมรเนี่ย ให้ ความสำคัญกับลูกศิษย์ ก่อนเพื่อน โดยเฉพาะในกลุ่มโครงการต่อยอด อันนี้อันนี้ไม่ได้พูดเองแต่อันนี้พอดีอยู่ในกลุ่มเป็นช่วยผู้ช่วยอาจารย์อมร รู้เลยว่าอาจารย์อาจารย์เนี่ย คือไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยกับลูกศิษย์เลยนะคะ อย่างเงี้ยอย่างน้องแบมเขาก็คุยกับอาจารย์ตลอด อาจารย์ก็ตอบตลอด อาจารย์น้อยก็เหมือนกันนะคะอาจารย์มงคลก็เหมือนกัน คือจะอยากจะบอกว่า เรามีครูบาอาจารย์ที่เขาเรียกว่าเป็นโคชชิ่งส่วนตัว อันนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ และไม่ได้ไม่ได้มี โครงการอื่นๆเป็นแบบนี้นะคะ เพราะเรารับแค่แปดคนต่อต่อต่ออาจารย์แต่ละท่านนะอาจารย์ ก็ คิดว่าไม่น้อยไม่ไม่น้อยไม่มากไป ก็จะเป็นโอกาสมากๆเลยที่แต่ละท่านเนี่ยจะได้แบบพูดคุยประเด็น แล้วก็มั่นใจว่าอาจารย์ทุกท่านเนี่ยจะพาลูกศิษย์เนี่ยเดินไปจนสุดทางได้ได้ได้จริงๆอะค่ะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เอ่อน้องแบมแล้วก็อาจารย์อมรค่ะ
ก็ ค่ะก็สุดท้ายเนี่ยยังไงแบมก็กลับขอบพระคุณท่านอาจารย์สมหวังนะคะที่เป็นต้นธาตุแล้วก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์อมรมากๆสำหรับการดูแลคอร์สครั้งนี้คุณปูเปี้ยวนะคะที่เป็นผู้ช่วยแล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์มงคลแล้วก็อาจารย์น้อยนะคะต้องบอกว่าทุกครั้งที่แบมโทรประสานงานคุยกันเนี่ยท่านก็จะเมตตาสอนทำให้กับแบมถือว่าค่อนข้างแบมก็อาจจะค่อนข้างที่จะได้เปรียบหลายๆท่านนะคะที่มีครูบาอาจารย์สอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็กราบขอบพระคุณคุณแม่สองมากๆนะคะท่านเนี่ยถือว่าเป็นสะพานบุญที่แข็งแรงของแบมนะคะก็คือท่านพาให้แบมมาถึงจุดนี้พาให้เหมือนคือด้วยความที่ว่าเราอายุแค่นี้อะค่ะการที่เราไม่ได้ทุกข์มากจนอยากจะหันมาพึ่งธรรมอะค่ะเราก็ไม่ได้สนใจธรรมะเลยแต่แต่ท่านเนี่ยทำให้แบมได้อยากจะศึกษาธรรมะเห็นท่านเป็นตัวอย่างค่ะว่า เออขนาดท่านเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วท่านคือประสบความสำเร็จอย่างมากทำไมธรรมะถึงยังเป็นความต้องการของคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากอยู่ซึ่งตรงเนี้ยค่ะเป็นตัวจุดประกายแล้วก็ทำให้แบมอยากรู้ว่าเออมันมีดียังไงแล้วก็ท่านก็ได้ส่งเสริมแล้วก็ให้แบมได้มาได้ศึกษาจริงๆแล้วก็มีท่านคอยช่วยค่ะแนะนำตลอดจนมาถึงวันนี้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ